เปียโนโมนา family อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะคะ ถึงท่าเรือแล้วนะทุกคน ไปพี่เปียโนลากกระเป๋าค่ะ
น้องเปียโนจะไปพายเรือ
หันหน้ามาหน่อยค่ะ ไปไหนกันคะ
ไป
เกาะ
ดำน้ำค่ะ
เกาะอะไรคะ
ไปเกาะ
เสม็ดค่ะ โอ้โห จะไปยังไม่รู้เลยว่าจะไปไหน โอนาเดินไปกับปู่กับย่าแล้ว ไปจ้า เดี๋ยวเจอกันนะจ๊ะ บาย
วันนี้รอบแรก9:10ใช่ไหมพี่
วันเสาร์อาทิตย์มีรอบแรก8 โมงค่ะ
อันนี้ไปกลับ
รอบต่อไป9
พรุ่งนี้เราดูว่าเที่ยวไหนเราจะกลับเที่ยวไหน ก็น่าจะเที่ยงนั่นแหละ
เด็กเท่าไหร่คะ
เด็กคิดน้องคนคิดคนหนึ่งคนเล็กไม่คิดค่ะ ทั้งหมด700 บาทจ้ะไปกลับคนละ120ค่าจอดรถคืนละ100
คืนละ100
ค่าจอดรถ100
บัตรจอดนี่เก็บไว้ใช่ไหมครับ
ตั๋วไปตั๋วกลับบัตรจอดรถค่ะ
ไปกลับ
เสร็จแล้วนั่งรอนะคะ9:10 น.รถจะมารับไม่ต้องเดินไป
อ๋อ รถจะมารับที่นี่
จ้ะนั่งรอได้เลยค่ะ
โอเคเอาไปนั่งรอค่ะทุกคน เดี๋ยวรถจะมารับ นี่นั่งตรงนี้เลยลูก นั่งตรงนี้นี่
เราไปเกาะเสม็ดค่ะ
ไปเกาะเสม็ด
รอรถรับส่งมารับ
โอเค9:10 นนะ
แล้วก็จะไปขี่เรือบุญ
เราเข้าไปดูเรือนะคะคุณบ๊ายบาย
ไรปุดปุด เกาะเสม็ดกันค่ะพี่ไปนอน
ขึ้นสองแถว
พี่อยู่นี่ แม่เอ๋
จะมาขึ้นเรือตรงนี้นะคะทุกคน เรือใหญ่ นี่ไง ถึงแล้ว
ไม่มีสปีดโบ๊ทหรอก สปีดโบ๊ทซิ่ง
อ่ะน้องโมนาน้องเปียโนพูดซิเราจะไปไหนกัน
เราจะไปเกาะเสม็ดค่ะตอนนี้เป็น
อันนี้ขึ้นเรืออะไร
ขึ้นเรือโยกเยกนะคะ ปู่กับย่า น้องโมนา เปียโนมา หนีก่อน ตอนนี้เราอยู่บนเรือนะ ทุกคนน้องโมนาพูดสิ เราขึ้นเรือใหญ่ ใช่ไหมเราขึ้นเรือใหญ่ใช่ไหม กินเยลลี่ป่ะ กินเยลลี่ไหมคะ กิน เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ อ๋อเดี๋ยวเราไปขี่เขาไม่ให้ นู่นเกาะอยู่ข้างหน้า เปียโนโมนา ขี่เรือเป็นครั้งแรกนะคะ เป็นไงรู้สึกไงคะ <laughs> หลับ อยากหลับแล้ว เป้าหมายของเราคือเกาะเสม็ดค่ะทุกคนไปเลย แล้วค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะเราจะเข้าไป ข้างในแล้ว โมนา เย้ ไปกันเลย ต่อแถวต่อแถวซื้อตั๋วเข้า อุทยาน
หัวเข่าอีกเหม็นน้ำมันเรือเนาะ เหม็นน้ำมันเรือ ดูพี่ไปโนเขาจะไปต่างประเทศ
เป็นจุดค่าเข้าอุทยานนะคะทุกคน กำลังจะมาเสีย ค่าเข้าอุทยานเป็นน้องกัดอะไร แหม
เดี๋ยวแม่
เท่าไหร่ครับ
ชายไฟอายุเกิน60เข้าฟรี
เออ
60 ปีเข้าฟรี
เขาถึงถามไงว่าพ่อกับแม่อายุเท่าไหร่
อ๋อ
เราจะมาเช่ามอเตอร์ไซค์กันนะทุกคน ตอนนี้เรามาถึงแล้ว ร้านเช่ามอเตอร์ไซค์ นี่ไงตรงที่เช่ามอเตอร์ไซค์ตรงนี้
มาขึ้นมายืนอยู่ตรงนี้ลูก
อ่ะ รอพ่อหมีไปหามอเตอร์ไซค์ให้เช่ารออยู่หน้าเซเว่น เปียโน โมนา นั่งได้ไหมนั่งได้นั่งลง
เอา เหี่ยวของไปฝากไว้ใส่บัน
นั่งลงนั่งลงนั่งลงเอาฝากไว้โรงแรมโรงแรม นี่จะเป็นเหมารถสองแถวก็ได้นะ เช่ายัง
อันนี้400แต่ว่าได้ถึง4 โมง
4 โมงของ ตอนนี้เราก็ได้มอเตอร์ไซค์แล้วทุกคนปู่กับย่าหนึ่งคันเปียโนนั่งกับปู่กับย่า
ไป
<laughs> โมนานั่งกับพ่อหมีไปกันเลย
มันน่าจะเวียนทางนู้นนะ เวียนออกทางนู้นเนี่ย
ไปไปไป
รถกำลังมาเต็มเลย
เราจะไปที่พักนะคะ แสงเทียนบีชรีสอร์ท ก็ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหน เดี๋ยวไปตาม GPS กันเลย โอ้ต้นไม้ใหญ่มาก โอ้ ขอให้ลูกเดินทางตลอดปลอดภัย
ก็มีรถสนามผมเลย
โอ้รถนี้รถรอขึ้นเขาลงเขา
รถสองแถวเยอะจังเลย
อย่าไปใกล้อย่าไปใกล้
นี่หอโรงเรียนเลย
ก็มีโรงเรียนด้วย
ก็เป็นครูอยู่นี่
โรงเรียนเกาะแก้วพิสดารโอ้ ชื่อโรงเรียน
แสดงว่าอยู่
อย่าไปแซงเขา โรงเรียนเกาะแก้วพิสดาร ปู่กับย่า อัดวิดีโอให้ปู่กับย่า นี่ไง ไปตาม GPS
แขนเทียนหรือเปล่า
เมื่อกี้ก็แสงเทียนบีชรีสอร์ทนะ ที่พักของเราใช่ใช่ นี่นะทุกคน ไปดูซิที่พักของเราจะเป็นยังไง
นี่เหรอ
เนี่ยเลี้ยวขวา
แสงเทียนฮิว
แสงเทียนบีช
มีหลายชั้น GPS ขวาไป ว้าว นี่นะแสงเทียนบีชรีสอร์ท
นี่ทาง เด็กๆ ไปเลยค่ะ เดินไปเลย แสงเทียนบีชรีสอร์ท
ระวังนะโมนา ดูทางหน่อย
จับหลังกัน
จับอยู่ เมื่อกี้
เออไปก่อนเลย เรามาถึงทาง
นี่ไงแสงเทียนบีชรีสอร์ท
โอ้ย ไม่แล้วมองเห็นนะ
เปียโนระวังด้วยนะดู
แม่เล่นน้ำกันเลยได้เหรอ
เปียโนเดินตามขั้นบันไดได้เลย
แม่นะ
เอาร้อยน้ำลุงอย่างน้อยก่อน
วันนี้น้ำมันขึ้นนะ นี่น้องโมนา
เดี๋ยวนี้
นี่น้องโมนาอยู่นี่ เป็นไง
แม่หนูอยากไปเล่นน้ำเลยอ่ะ
ถึง อู้ดูน้ำดิ คลื่นแรงวันนี้ น้ำขึ้นเหรอ
แม่หนูก็อยาก
เปียโนเดินดีๆนะ
แม่หนูอยากเล่นน้ำ
ได้เล่นแน่ๆลูกใบนี้ได้เล่นแน่ๆ เดี๋ยว ให้อะไรเรียบร้อยก่อน เออ นี่ไง ของเราอ่ะ 9อ่ะ ใช่ปะ RF 9
ของเรา
ของเรา 9 FR 9โอ้ดูทะเล ดูคลื่นเนี่ยวันนี้คลื่นแรง มาเช็คอิน มาจ่ายตังค์จ่ายอะไรให้เรียบร้อย
เด็กๆเด็ก
ถึงรีสอร์ทแล้ว
เหนื่อย
เหนื่อยไหมคะ ขี่มอเตอร์ไซค์ ถึงรีสอร์ทแล
อยากซื้อของเล่น
้ ว เขาอยากซื้อของเล่นเล่นน้ำแล้ว
หิวไปหิวกลับอีก
เล่นไปอ่ะ
<laughs> ไม่ เอานี่ไง น้ำดื่มของเรา เปียโน
คุณพ่อหนึ่งไม่
มาเลยไหนของย่าไปให้ย่าเร็ว
หนูไม่ใช่เหรอ
เอาตรงนี้ก็ได้ หนูมาตรงนี้
ว้า สัตว์
อันนี้จะเป็น
ของพ่อน้ำแดง
แสงเทียนบีช
จะกินแล้วนะ
เอ้าใครเอา
รีสอร์ท
แม่หนูจะกินแล้วนะ
โมนาลมพ่อเปิดให้ขึ้นนั่ง
Thank you.
ไม่ขอบคุณ
แบบลมแรงมาก ตรงนี้เล่นไม่ได้แล้วเนี่ยลมแรง
โมนาขายน้ำแข็งไหม
ดูเขาเล่นน้ำแบบกระโดดเลยอะ
น้องกินน้ำแข็งได้
กินได้
ได้
กะเพราทะเล2
ของเด็กอ่ะ
ของเด็กเบนโนเอาไข่เจียวไหมอะ
ข้าวผัด
หรือจะเอาข้าวผัดคะ
เอาแบบไม่เผ็ด
กะเพราอ๋อผัดกะเพราแบบไม่เผ็ดของเด็ก
เอากะเพราไม่เผ็ดหนึ่งแล้วก็เอาข้าวผัดหนึ่ง
1 แล้วก็ไข่
สวัสดีค่ะวันนี้น้องเปียโนถึงแล้วค่ะ
อยู่ที่ไหน
อยู่ที่ โรงแรมค่ะ ถึงแล้ว น้องเปียโนดีใจมากแต่น้ำทะเลแบบลึกมากทุกคนดูสิ
ไม่ถ่ายปูด้วย ไม่ถ่ายปูกับย่าด้วย
พี่ปูกับย่าก็มาด้วยนะ ที่อันนี้แยกไป เป็นไงครับ
ก็ได้
คนเห็นไหมเห็นน้ำทะเล
พี่ครับถามหน่อย ถ้าลมๆแบบเนี้ยที่ไหนพอจะเล่นน้ำได้บ้างเด็กนอกจากที่นี่
อ๋อ ช่วงนี้เดี๋ยวก็ตอนเย็นก็เล่นได้แล้วครับ
มีที่ ไม่หาดแถวเนี้ยตอนเนี้ยมีที่ไหนแนะนำไหม
เออไม่มีครับ
พอๆกันหมด
ครับเหมือนกันครับ
หาดทรายแก้วเป็นไงบ้างพี่
หาดทรายแก้วคลื่นใหญ่กว่านี้ครับ
อะไรกัน
ใหญ่กว่านี้เพราะว่ามันไม่มีอะไรบังการไวครับอยู่ตรงนี้มันจะมีการแบบนิดนิดนิดครับ
อืม
ถ้าหาดทรายแก้วมันใหญ่แบบใหญ่ไปเลยอะยาวยาวไปเลย
ยาวขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
คลื่นใหญ่ไปเลย
แล้ว
ไอ้ตรงไหนที่มันมี
ไม่มีที่ไหนที่เล่นได้แล้ว
หาดทรายยื่น
เพราะว่าตอนนี้เราก็ต้องเล่นน้ำ
ถ้าเล่นได้ หาดเอาเผาครับ
ค่ะ
เอาเผาอยู่
อ่าวพร้าว
หลังเกาะ
อ่าวเลยนะ
อ่าวพร้าว
เอาเผาครับ
เท้า
เล่นได้เพราะว่ามันบังเกาะ
อ่าวปะการังเป็นไงพี่ อ่าวปะการัง
เอาปะการังก็เล่นไม่ได้ครับอยู่ฝั่งนี้ครับปะการัง
อ่าวเท้า
อ่าวพร้าวใกล้ๆเนี่ย เดี๋ยวไปดูก็ได้
ไกลไหม
ถ้าขับมอเตอร์ไซค์ไม่ไกลเท่าไหร่ครับประมาณขับมอเตอร์ไซค์ไปประมาณ15 นาทีกว่าก็ถึง
3 กิโลอ่ะ3 กิโลแบบช้าๆครับผมขอบคุณครับ
เดี๋ยวเรารอไปเล่นน้ำเรากินข้าวเที่ยงก่อน
ตอนเย็น
ให้ โมนาจ๋า
โมนา
โมนากินอย่างเดียวเลย
เอาตัวไหนก็ได้ไปเล่นที่นู่นก่อนอันนี้เขาเล่นตอนเย็น
ใช่
ลุ้นตอนเย็นว่าจะเป็นแบบนี้ไหม
เดี๋ยวเราเล่นตอนเย็น
ไม่งั้นเด็กก็ไม่ได้เล่นหรอก ตอนเย็นเราก็กินข้าว
ต้องกด เราต้องกินข้าวอ่ะ
อ่ะไม่มีสาระแล้วมั้ง
อืม
โซนโน้นโซนนู้นที่พ่อหมียืนจะเป็นโซนกระบองไฟมองโมนาไม่เอา ยกเดี๋ยวก็หกใส่ตัว วันนี้คลื่นแรงนะทุกคน เด็กๆก็เล่นน้ำไม่ได้ เดี๋ยวไปหาที่เล่นน้ำที่อื่น น้ำโค้กแบบ อร่อยมาก อันนี้เป็นค็อกเทล
ก็ได้ของกินเนี่ย
นี่คือเมนูอาหารมื้อกลางวันนะคะสำหรับโปรที่เราจอง 1,550 บาทต่อคนนะคะทุกคน ก็จะเป็นอาหารจานเดียวจ้า
อยู่แล้ว กะเพรา ไม่ใช่ข้าวผัดกุ้งค่ะ แทนแทนเชิญเล
เอาเป็นโนเขาลืม
ย
อร่อยมากเลย
ของแม่จะเป็นกะเพราทะเล ของพ่อ ของพ่อก็จะเป็น กะเพราทะเลเหมือนกันเหลือของน้องเปียโน เขาลืมแล้ว กำลังนั่งรอ ปู่กับย่ากินแล้ว เชิญนะคะอร่อยไหมคะ
อร่อย
ยัมมี่
ก็มี
ยัมมี่ พี่โนชิมสิอร่อยเปล่า พ่อเอาเลยไหม อร่อยไหม
อร่อยอยู่
เปียโน เป็นไงบ้างคะ ไหน yummy เหรอ โอ้ yummy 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 โมนา
มี่
yummy ไหม แม่ก็จะกินแล้ว ไหนไปดูสิ
คุณแม่ได้ฟรีได้ของฟรี
เอานี่ไงแสงเทียน
เนี่ย มีที่อาบน้ำ เนี่ยแม่
ระวังระวัง
ไปดู ย้อนแสงไหม
ย้อนแสง
เต้นเต้นเต้นวิดีโอด้วย เอาวิดีโอนะ
ตรงนี้ก็นั่งได้นะข้างบนไป น้องน้องน้อง ไปไปไป เอาไปถ่ายรูปตรงนี้ก่อน บ๊ายบาย อันนี้วิดีโอ ไม่ขึ้นไปไม่ขึ้นไป
ของย่ากับปู่อยู่ไหน
ไม่รู้
หรือว่าโซนเดียวกัน
โอ้ทะเลสวยมาก
เราไปดูที่พักอยู่ดีกว่าไหมว่ามันอยู่ตรงไหนรหัสมัน
ดีรักของเขาอะ ดีรักของ
จ้า อยู่คนละฝั่ง
คนละฝั่ง ของปู่กับย่าจะดีกว่าเราอยู่
เราสามารถเข้าเช็คอินได้ตอนบ่าย 2นะคะ ขณะที่รอเราจะไปเล่นน้ำก่อนจ้า